ไม่เอาเลยไหมคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ไม่สบายพอดี
เดี๋ยว
วิ่ง
นี่มันใช่ลมที่ไหน ตายจริง
พระแสงนี่เอง
ใครขโมยไปฮะ
ที่ละวันเป็นไรบ้างหรือเปล่า
โอ้ยวิ่งเร็วเหลือเกิน
ฮะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าลูก
ไม่ทน
ปู่ช่วยหลานด้วยนะจ๊ะ
บอกปู่มาสิ
คือว่าหลานเนี่ย วิ่งหนีไอ้ฉ่ำมานะจ๊ะ
ว่ายังไงนะฮะอีแฉะ
ปู่
แฉะไหมล่ะ
ปู่ดูสิ ก็ว่าหลานเป็นน้องเพนกวินนะ
องค์หญิงไม่ใช่เพคะ ควายเพคะ
ที่ละวัน ผู้ชายเมืองนี้คงจะเป็นเหมือนกันหมดแล้วลูก เห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้
ไหนก็ไม่รู้
วิ่งไล่ยังวัวยังควายอย่างนั้นเลย
สร้างความโกรธ
ประสบ มึงจะมา
วาจาสามหาว เจ้ารู้เงาหัวเจ้าหรือเปล่า ว่าเจ้ากำลังคุยกับใคร เรามังสุมา กษัตริย์แห่งม่านมันทะเล
มังสุมา ข้าพเจ้าก็เพิ่งเจอ นับเป็นบุญตาของข้าพเจ้า ที่ได้พบท่านเสียที ได้ยินผู้คนเขาร่ำลือกันหนาหูมานาน ว่าโอมังสุมา เปรียบเหมือนเทพบุตรที่โรมาจุติยังโลกมนุษย์ ให้ความสุขแก่ประชาราษฎร แต่พอได้พบตัวจริง <laughs> ข้านึกเสียดาย เสียดายคำพูด เสียดายน้ำลาย ที่ผู้คนก็สรรเสริญเยินยอเจ้า มังสุมา เจ้าคงอุปมาตัวเองผิดไปแล้วกระมัง ว่าสิ่งที่เจ้าคิดหรือสิ่งที่เจ้าได้ยิน ว่านั่นคือเสียงระฆังเงินระฆังทอง ที่เทพเทวดาเอาเส้นสรรในราชบุตรได้ลงมาจุติ แต่มันไม่ใช่
พ่อปู่
เพราะนั่น มันคือเสียงกะลา ที่เขาเคาะให้หมามาเกิด
พ่อเถอะเบค่ะ
มึงไอ้มังสุมาไอ้ชิงหมาเกิด
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพ หวังจะเอาชีวิตขององค์ปู่ ทิลาวันเข้ามาขวาง
เป็นอะไรไหมเพคะ
แสดงว่าผู้ชายคนนี้ มันคงจะสำคัญกับเจ้ามากสินะ เจ้าถึงได้มาคว้าท้าดาบพวกเราเอาไว้
ก็ใช่นะสิ ก็เพราะว่าผู้ชายคนนี้ เขาก็คือพ่อปู่มิทายังไงล่ะ มึงสมา
มังสุมา
จะทำอะไรลงไป
มึงหมิ่นเกียรติและศักดิ์ศรีกูมินทอง
พ่อปู่
เอาสิวะ
พ่อปู่มินทรา
วันนี้
ทำยังไงดีเนี่ย
กูมีค่า
พาพ่อปู่
จะขอเอาชีวิตเข้าแลก
กลับทางพี่นคร
มึงเข้ามา
ไม่ได้
พาพ่อปู่กลับทางพี่นครไปเร็ว
ท่านผู้ชมที่เคารพ พ่อปู่
พ่อปู่มินทรา
วิ่งมาชนพระแสงขององค์มังสุมา
อย่า
เสียบไปที่ทรวงอกของ เอาละครับปู่ชนที่รัก
ปู่ ปู่จ๋า ปู่
หมดหนทางที่ จะสู้ เสียแล้ว พอปู มินทาง
ปู่
มาเสียรู้ ไอ้มังสุมา มันคงจะฆ่า คู่คง
มองพ่อปู่ มี ทาง หยาดน้ำตาไหล หยด เหมือนเขาเอา น้ำกรด มาราดน ทับถม
ร้องบอกรานรักเจ้าที่รัก จงห้าม น้ำตาอย่าให้ไหล
ปู่จ๋า
มาสิ้นปู่ เจ้าอยู่ได้
หนูอยู่ไม่ได้
จงอย่าให้ใคร มาคง
แข็งใจนะปู่
เจ้าจงสัญญา กับปู่
ปู่จ๋า
อย่าไป เป็นคู่ไอ้มังสุมา
หลังสัญญา
ไอ้คนบาปหยาบช้า ทำมันในสา ให้สม
ปู่จะต้องไม่เป็นอะไร
พอสั่งเสร็จ กายสั่น
ปู่
หัวใจถึงขั้นขัดข้อง
แข็งใจดี
บอกลาที่รักเจ้าอย่าได้ร้อง
ปู่จะต้องไม่เป็นอะไร
จงเปิดห้องเตรียมผ้าห่ม
พ่อปู่
ต้องหมดสภาพราบเรียบ ศรราม มันเหยียบ เสียจม
ปู่จะต้องไม่เป็นอะไร แข็งใจดีไว้นะปู่ จ๋า
สัญญากับปู่นะ กับสารวินนครบ้านเรา
เราสัญญา
อย่าไปเป็นคู่กับมัน
สัญญาจะปู่
อย่าไปเป็นคู่กับมัน
สัญญาที่เราสัญญา
และแล้ว
ปู่จะต้องไม่เป็นอะไร
ดวงวิญญาณของพ่อปู่ก็หลุดลอยออกจากร่าง
ปู่ไม่ได้
ไปสิงสถิต
ปู่ไม่ได้
วัด นุ่มคงคาราม
พาพ่อปู่ กับสารวีนครเดี๋ยวพี่ ไปเขาอีก
พูดกันตามเนื้อผ้า อีทำ เลิก
สะใจเจ้าได้ยังมังสุมา เจ้าฆ่าพ่อปู่มินทาตายไปแล้ว ทำไมเจ้าไม่ฆ่าเราอีกคนเลยล่ะ
ที่ราวัน ตอนนี้เจ้ากำลังโกรธกำลังเกลียดข้า เจ้าไม่มีอารมณ์ที่จะฟังคำพูดของข้า แต่ว่าเจ้าก็อยู่ในเหตุการณ์ ที่ราวันเจ้าก็เห็น ว่าการตายของพ่อปู่มินทรามันเป็นอุบัติเหตุ เราไม่ได้ตั้งใจฆ่าพ่อปู่มินทรา
มันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่ว่ามันคืออุบัติเหตุ เจ้าเคยฆาตกร
ที่ราวัน เราไม่ได้ตั้งใจ
เราขอสาปแช่งเจ้า
ที่ราวันอย่าที่ราวัน
พ่อปู่มินทาตายแบบใด ขอเจ้าตายแบบนั้น
อย่า ฟังข้าก่อน
เราเกลียดเจ้า
ที่ราวัน ที่ราวัน